สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสายป่าสายเขียวผู้รักสีเขียวหัวใจเดียวกันสาวกคนบ้าปลูกต้นไม้ทั้งหลายด้วยนะคะ คลิปนี้จะพามาชมต้นพะยูงค่ะ อายุหนึ่งปีครึ่งของจิ๊ดนะคะนี่ สูงแล้วนะคะ ทุกคนสูงมากเลย เห็นไหมสูงเลยหัวเราไปตั้งเยอะนะคะ น่าจะประมาณสามเมตรได้แล้วค่ะ ปีครึ่งเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องให้ดูนะ พะยูงเนี่ยเป็นอะไรที่ปลูกง่ายตายยากมากนะคะ ใครว่าไม้ป่าโตช้าเห็นหลายคนบ่นว่าพะยูงเนี่ยปลูกยากนะคะสำหรับจีนแล้วพะยูงปลูกง่ายที่สุดในบรรดาไม้ป่าเศรษฐกิจนะคะ แค่ปีครึ่งเท่านั้นเองเนี่ยสูงขนาดนี้แล้วลำต้นก็ ประมาณนี้ใหญ่อยู่นะ นี่ลำต้นก็ประมาณนี้ค่ะ เท่าแขนจิตแล้วนะอู้ใหญ่กว่าแขนจิตอยู่ เท่าแขนจิตแล้วอ่ะทุกคนดู เออ แต่แขนจิตเล็กนะคะ มือใหญ่แต่ว่าแขนเล็ก เออ เนี่ยทุกคนดูเนี่ย อือหือ ภูมิใจมากเลยค่ะทุกคน ใครว่าไม้ป่าโตช้าไม่จริงเลยค่ะ โดยเฉพาะพะยูงนะคะ พะยูงเป็นอะไรที่โตเร็วนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่ยอมตายง่ายๆ ตัดหญ้าเนี่ยเราตัดหญ้าเนี่ยตัดโดนเขาไม่รู้เป็นสิบรอบค่ะ เขาก็ไม่ตายนะ ไม่ยอมตายง่ายๆนะ อันนี้ก็จะเป็นแถวพะยูงนะคะ นี่นะคะก็คือแถวพะยูงนะทุกคน สวยงามไหมคะ ใครว่าสวยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ สาวกคนบ้าปลูกต้นไม้ทั้งหลายค่ะ